สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในงานทัศนศิลป์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เรื่อง การออกแบบลายซ้ำ เรามาทบทวนการออกแบบลายซ้ำอย่างง่ายๆกันเถอะ อันดับแรกเรามาดูการแบ่งช่องและการกำหนดสีกัน สังเกต เราจะกำหนดเพียง2สีเท่านั้น และสีจะอยู่สลับกัน เห็นไหมคะ จะมีรูปแบบที่ซ้ำๆกันไปเรื่อยๆ ลักษณะรูปแบบของการใช้สี ความคมชัดของการใช้เส้นและสีให้กลมกลืนกัน นักเรียนสามารถเลือกจำนวนช่องได้ตามต้องการ ต่อไปเรามาลองหารูปแบบนะคะ เพื่อที่จะนำมาปรับใช้ในการทำงานของตัวเองเนาะ หวังว่านักเรียนคงจะได้รับประโยชน์จากตัวอย่างหลายๆตัวอย่างนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ